แม่คะ ทำไมแม่อยู่บ้านแม่ใช้ไฟเปลืองจังเลยอะคะ ค่าไฟมันขึ้นมาตั้งเยอะนะแม่นะ แม่อยู่บ้านเฉยๆทำไมแม่ไม่ช่วยใบตองประหยัดไฟเลยอะหนูก็มีค่าใช้จ่ายของหนูเหมือนกัน ดูค่าไฟเดือนนี้สิขึ้นมาตั้งเยอะค่ะแม่
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เช้าวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการประหยัดพลังงานกันครับ การประหยัดพลังงานมีด้วยกันหลายวิธีครับ เช่น ทีวีเมื่อไม่ต้องการดูแล้ว หลังจากปิดก็ควรดึงปลั๊กออกทุกครั้ง
ใบตอง ใบตอง ลุกขึ้นมาปิดคอมกับทีวีเร็วลูก
ไม่ปิดเลยหนูไม่ไหวแล้วแม่
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะนอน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 
แม่มีอะไรกินบ้างคะวันเนี้ย ทำงานแต่เช้ายังไม่ทานอะไรเลยหิวหิว
รอแม่แป๊บหนึ่งนะ ให้แม่รีดผ้าให้เสร็จก่อนเหลือแค่4-5 ตัวเองอะลูก
อ้าว แล้วรีดทีละเยอะๆอย่างนี้แม่ไม่เหนื่อยเหรอคะทำไมไม่รีดวันละตัวสองตัวแม่
การรีดผ้าทีละเยอะๆเนี่ย มันช่วยประหยัดพลังงานแล้วก็ประหยัดเรื่องค่าไฟด้วยนะลูก แม่อยากจะช่วยใบตองเรื่องค่าใช้จ่ายน่ะ อืมหิวหรือยังอะลูก ถ้าหิวก็ไปตักข้าวกินก่อนแม่ก็ได้นะ ไปเถอะ
รอแม่ดีกว่าค่ะ กินคนเดียวแม่อร่อย
เป็นยังไงบ้างครับ วิธีการประหยัดพลังงานที่ผมบอกไป หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับหลาย ๆ คน และหลาย ๆ ครอบครัวนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขกับการประหยัดพลังงานกันนะครับ สวัสดีครับผม
แม่เดี๋ยวใบตองรีบไปทำงานก่อนนะคะ
เอารีบเหรอลูก
ใช่แม่เจ้านายเรียกประชุมอะค่ะ กลัวรถติดด้วยอะเดี๋ยวไปไม่ทัน แม่ค่าไฟ
ไหนดูสิ นี่ค่าไฟมันลดมากกว่าเมื่อเดือนที่แล้วนี่ลูก
ใช่ค่ะ
ถึงจะไม่มากเท่าไหร่ แต่แม่ก็ช่วยลูกได้เท่านี้ละจ้ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะแม่
ถ้างั้นเดี๋ยวเดือนนี้เรามาช่วยกันประหยัดพลังงานให้มากกว่านี้นะลูกนะ
โอเคค่ะแม่ใบตองก็จะช่วยแม่เหมือนกันนะคะ งั้นเดี๋ยวใบตองไปทำงานก่อนนะคะแม่
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
ขับรถดีๆลูก
ค่ะแม่